รีวิวนะครับ น้ำเต้าหู้ ประตูผีนะครับ คนต่อคิวกันมากเลยนะครับ ซื้อนะครับตรง สี่แยกราชวัตรนะครับ ดูนะฮะคนต่อคิวซื้อกันเลยนะครับ ผมก็ได้คิวที่30นะฮะคิวที่40นี่ครับ นี่คิวที่40นะครับต่อคิวกันมีหลายเมนูนะครับ น้ำเต้าหู้งาดำ เต้าหู้ชาเขียวเต้าหู้ชาไทยเต้าหู้นมสด มันเทศบัวลอยน้ำขิงน้ำขิงเนี่ยมีเยอะเลยนะฮะ มาดูนะครับ มีเมนูเลยครับเต้าหู้ประตูผีนะครับ คนเยอะเลยดูฮะ ขายดีครับต่อคิวซื้อ โอเคครับสี่แยกราชวัตรนี้ครับไม่ยากเลยครับ นี่ครับ ก็ มากับ CBR คันนี้นะครับ CBR สี่แยกราชวัตรนะครับ มาซื้อกันได้นะครับ ขอบคุณครับฝากกดติดตามช่องมหากรุง CHANNEL ด้วยนะครับ สวัสดีครับ